สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพามาชม บอนดำที่เรานำมาปลูกในวันนี้ เขามีนามว่าบอนดำหนังจระเข้ค่ะ เดิมทีที่เราได้บอนดำต้นนี้มา เขามีนามว่า บอนดำแบล็คโคลอนค่ะ เราซื้อมาจาก Shopee ค่ะ เวลาที่เราเลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะ กลับกลายว่าเขาจะเหมือนบอนดำหนังจระเข้มากค่ะ เราซื้อมาก็ต้องยอมรับค่ะ วันนี้จะพามาชมวิธีการปลูกบอนดำหนังจระเข้กันค่ะ เดิมทีเราก็ปลูกไว้ในน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายลงในกระมังค่ะ เราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์จากธรรมชาติให้เขาค่ะ และใส่โคลนใส่ดินปุ๋ยหมักให้เขาค่ะ เพื่อจะให้เขาแตกหน่อและออกไหลค่ะ ดอกจอกดอกใหญ่ค่ะ เมื่อเขาแห้งแล้วเราก็นำมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์มีประโยชน์มากๆค่ะ ช่วยให้รากเขาเดินไปหาอาหารได้เยอะมากๆค่ะ เมื่อเขาเดินไปหาอาหารได้เยอะ รากเขาก็ใหญ่แล้วเขาก็โตไวค่ะ ต้นบอนดำหนังจระเข้ของเราจะได้โตไวและต้นงามออกไหลและออกหน่อได้เร็วค่ะ รากของเขาค่อนข้างจะเยอะมากๆค่ะ เดิมทีเราก็ปลูกไว้ในตะกร้าค่ะ รากเขาออกเยอะ ตะกร้าค่อนข้างจะเล็กไปแล้วค่ะ เราควรจะนำเปลี่ยนไว้ในกระมัง ภาชนะที่ว่าง เวลาเขาออกไหลเขาก็ สามารถเดิน ได้กว้างค่ะ รากของเขาก็จะเดินไปหาอาหาร ได้เยอะค่ะ ถ้าที่แคบเกินไปเขาก็กระจุกตัวอยู่ตรงนั้นค่ะ รากเขาก็จะวนไปวนมาค่ะ ด้านล่างที่เราใส่ ดอกจอกดอกใหญ่และอินทรีย์วัตถุลงไป เพื่อจะให้ ลำต้นเขาตั้งขึ้นค่ะ ถ้าเราใส่โคลนเหลวทั้งกระมังเขาก็จะมีความโยกและเอ็นได้ง่ายค่ะ ด้านล่างเราควรจะหาวัสดุที่มีความแข็งนิดนึงค่ะ ดอกจอกแห้งแล้วเขาเป็นอินทรีย์วัตถุชั้นเยี่ยมมากๆค่ะ เรานำมาโปะโคลนอะไรรากเขาก็ออกเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะนำโคลนมาใส่ ด้านหน้าของกระมังเลยค่ะ โคลนก็เป็นอาหารของบอนดำหนังจระเข้ค่ะ พืชต้นไม้ในตระกูล โคโลคาเซีย เขาจะชอบโคลนค่ะ โคโลน ชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วค่ะ เขาชอบโคลนมากๆเลยค่ะ โคลนทำให้รากของเขาเย็นค่ะ เมื่อเราใส่น้ำลงไปรากของเขาจะเย็น แล้วรากของเขาก็เดินไปหาอาหารได้เยอะ ต้นของเขาก็จะงามและโตไวมากๆเลยค่ะ โคลนก็เกิดจากการหมักหมมของซากใบไม้แห้ง ซากดอกจอกตามท้องร่องที่เราได้มาค่ะ เวลาเขาย่อยสลายเขาก็ อยู่ในตามท้องร่องและมีน้ำเราก็นำมาใส่ต้นไม้ ต้นไม้ของเราก็จะงามและโตไวค่ะ บอนดำสายพันธุ์โคโลคาเซียมีความสวยงามมากๆค่ะ บอนดำหนังจระเข้ค่ะ เขาเป็นอีกต้นหนึ่งค่ะที่มีความสวยงามค่ะ บอนดำหนังจระเข้ค่ะ เราก็ปลูกกึ่งแห้งกึ่งเปียกค่ะ ใส่ทั้งน้ำใส่ทั้งดินปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ปลูกแบบนี้ต้นบอนดำหนังจระเข้ก็งามค่ะ งามกว่าปลูกแบบใช้โคลนเดี่ยวๆค่ะ ถ้าปลูกใส่โคลนเดี่ยวๆต้นเขาจะเอ็นง่ายและโยกง่ายค่ะ แบบนี้ถ้าเราปลูกแบบนี้เขาก็จะมีอินทรีย์วัตถุมีอาหารให้กินหลากหลาย ชนิดเลยค่ะ ทำให้รากของเขา รากใหญ่โตไวค่ะ สุดท้ายเราก็ใส่ปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยดินหมักที่ซื้อมาค่ะ เราใส่แล้วเราก็รดน้ำตาม ใส่น้ำตาม เขาก็ดูดซึมลงข้างล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ได้รับอาหาร อีกอย่างหนึ่งค่ะ ปลูกแบบนี้ได้อาหารหลายอย่างเลยค่ะ อาหารของพืชไม่ซ้ำกันก็จะทำให้ต้นพืช ต้นไม้ของเราจะงามไวและโตไวมากๆเลยค่ะ การที่เราปลูกบอนดำเราปลูกได้ หลากหลายแบบค่ะ เราจะปลูกแบบแห้งแบบเปียก หรือกึ่งแห้งกึ่งเปียกก็ได้ค่ะ ปลูกได้หลายแบบมากค่ะ ถ้าต้นบอนดำหนังจระเข้เขาเอียง เราควรจะหาไม้มาค้ำให้เขาค่ะ เพื่อดัดต้นให้เขาตรงและสวยงามค่ะ บอนดำหนังจระเข้เป็นบอนดำที่ชอบแสงแดดค่ะ เราปลูกแบบแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถ้าต้นเขายังเด็กเราควรจะไว้ที่ร่มลำไรค่ะ ถ้าไว้กลางแดดเขาจะกัดสีและสีของเขาก็จะออกดำขอบใบเขาจะหงิกเล็กน้อย ก็มีความสวยงามมากๆค่ะ บอนดำหนังจระเข้ค่ะ การที่เราปลูกบอนดำหนังจระเข้เขาเป็นบอนดำสายพันธุ์โคโลคาเซีย ถ้าเราปลูกให้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก หรืออินทรีย์วัตถุโคน ไว้กลางแจ้ง แสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมีความสวยงามมากๆค่ะ เราก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เขาจะชอบที่แสงแดดค่ะ ถ้าใบไม่ดีเราก็ควรจะตัดทิ้งค่ะ บอนดำก็ปลูกง่ายมากค่ะ สายพันธุ์นี้เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากค่ะ ใบไม่ดีเราควรจะตัดทิ้งค่ะ สายพันธุ์โคโลคาเซียปลูกง่ายทุกต้นเลยค่ะ ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ สายพันธุ์นี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ส่วนต้นนี้เราปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ เขาแตกหน่อและออกไหลได้เยอะมากๆเลยค่ะ ไหลของเขาเริ่มมาแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ